ค่ะเรียนอุทุมพรจามรมานค่ะ เป็นที่ปรึกษาด้านประเมินของสำนักงานสมศ.
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉัน อาจารย์ลัดดา ภู่เกียรตินะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตพัฒนาค่ะ วันนี้ดิฉันขอเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะคะ มาพูดคุยกับท่านอาจารย์นะคะก่อนอื่นต้องสวัสดีอาจารย์ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในส่วนที่โรงเรียนจะต้องเตรียมการเพื่อที่จะรับการประเมินจากสมศเนี่ยค่ะอาจารย์ คืออยากจะมีคำถามถามท่านอาจารย์เพื่อที่จะให้ โรงเรียนต่างๆเนี่ยเขาได้รับรู้รับทราบ ก่อนที่จะถูกประเมินในรอบนี้นะคะคือของปีพ.ศ. 2564 นะคะ คำถามแรกเลยนะคะอาจารย์ โรงเรียนเนี่ยสถานศึกษาเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมเพื่อจะรับการประเมินภายนอกพ.ศ. 2564 ยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะที่จริงสมศนี่ก็ได้จัดเรื่องของการประเมินคุณภาพภายนอกมาหลายครั้งนะคะ ถ้าเทียบเป็นรอบของโรงเรียนก็ประมาณ 4-5 รอบแล้วบางโรงเรียนก็จะรับการประเมินหลายรอบนะคะ ในช่วงโควิดเนี่ยสมศก็ต้องหาวิธีที่จะประเมินคุณภาพภายนอกให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์เพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยสมศได้วางวิธีการประเมินคุณภาพภายนอกไว้เป็น2ระยะ ระยะแรกนี่คือประเมินเอกสารที่ทางโรงเรียนส่งมานะซึ่งเราเรียกว่าซานะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางโรงเรียนไหนที่ครบ5ปีสมศจะแจ้งไปนะคะว่าท่านครบแล้วเนี่ย ก็สามารถจะส่งซาหรือบางทีก็มีซาอยู่ในระบบของสมศอยู่แล้วเนี่ยสมศก็จะดึงมาภายใต้เงื่อนไขคือต้นสังกัดเห็นชอบด้วยสมศก็จะมาดูรายงานของท่านเราเชื่อว่ารายงานของท่านน่าจะสะท้อนผลงานที่ผ่านมาว่าท่านทำงานกันเป็นยังไง ผู้ประเมินของเราก็จะประเมินซาตามมาตรฐานของต้นสังกัด ซึ่งปกติก็จะมี3มาตรฐานนะฮะคือมาตรฐานเกี่ยวกับผู้เรียนมาตรฐานเกี่ยวกับการบริหารจัดการและก็มาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนของครู ก็จะดูตรงนี้ทีนี้สมศในช่วงปัจจุบันยุคโควิดเนี่ยเราก็ตั้งตัวบ่งชี้5ตัวด้วยกัน นะแล้วก็ตั้งเกณฑ์ตัวบ่งชี้ของเราก็ตามระบบ คุณภาพนะฮะก็คือเรื่องของการที่ว่าสถานศึกษามีแผนมีโครงการมี อะไรบ้างนะฮะอันที่2เนี่ยเมื่อมีแผนมีโครงการมีอะไรแล้วเนี่ยได้ดำเนินงานอย่างไร อันที่3ดำเนินงานไปแล้วเนี่ยผลดำเนินงานเนี่ยมันเป็นยังไงเอามาตรวจสอบกลับไปดูหรือเปล่า สุดท้ายได้มีการปรับปรุงแก้ไขตามแผนไหม ก็เป็นวงจรไม่รู้จบ4ตัวด้วยกัน เราเพิ่มตัวที่ 5 ก็คือเมื่อประเมินแล้วนะมีผลออกมาแล้วแก้ไขแล้วได้แจ้งผู้เกี่ยวข้องหรือไม่ ก็มี 5 ตัวด้วยกัน เพราะในช่วงของการประเมินซาเนี่ยก็จะใช้ตัวชี้วัด 5 ตัว เกณฑ์ตัดสินมี 3 ระดับ นะระดับสูงสุดก็คือระดับดี เนื่องจากว่าเป็นการประเมินกระดาษนะคะ เรายังไม่ได้ลงดูของจริงว่าได้ทำจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นผลประเมินสูงสุดก็คือแค่ดี แล้วถ้าหากว่าทำครบ 5 ข้อได้ดี ทำครบ 4 ข้อได้ปรับปรุง ทำครบ 3 ข้อลงไปเนี่ยจะเหลือ เมื่อกี้พอใช้นะฮะ ตอนนี้ก็ปรับปรุง เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้ที่แล้วผู้ประเมินของสมศ.เองเนี่ย ก็จะส่งรายงานผลประเมินไปให้โรงเรียน โรงเรียนก็พิจารณาดูว่าในผลประเมินนั้นเนี่ยเห็นด้วยไหมนะฮะหรือมีหลักฐานอื่นอีกหรือเปล่า ก็เป็นข้อพิจารณากันระหว่างโรงเรียนกับผู้ประเมิน ผู้ประเมินเองจะแก้ไขผลประเมินในกรณีเดียวนะคะ ก็คือทางโรงเรียนชี้มาว่าในซานั้นเนี่ยมีหลักฐาน แต่ผู้ประเมินไม่เห็น ก็มาดูกันนะไม่พิจารณาหลักฐานเพิ่มนะคะ เอาเฉพาะที่ปรากฏในนั้น ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนผลประเมินได้ แต่ถ้าไม่มีอะไรใหม่ ก็ใช้ผลประเมินเดิม ทางโรงเรียนก็จะได้ทราบผลประเมิน ที่กรณีที่โรงเรียนเนี่ยได้ทำจริงมีหลักฐาน อยากจะขอให้สมศ.ส่งผู้ประเมินไปตรวจเยี่ยม คือไปตรวจหลักฐานเพิ่ม ก็ย่อมทำได้นะฮะก็ส่งคำร้องมา คำร้องนี้พอมาถึงสมศ.ก็จะจัดผู้ประเมินชุดเดิม ตามนัดแนะกับโรงเรียน เพื่อจะไปดูว่าโรงเรียนเนี่ยได้ทำจริงตามที่เขียนไว้ คราวนี้ได้ดูของจริงก็คือดูหลักฐานที่เขียนไว้ เกณฑ์ตัดสินมี 5 ระดับ นะใน 5 ระดับก็คือสูงสุดคือดีเยี่ยม รองลงมาคือดีมาก หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของดีพอใช้และปรับปรุง ใน 3 ตัวหลัง 3 ระดับหลังคือดีพอใช้และปรับปรุงเนี่ย ผู้ประเมินจะเช็คว่าอย่างที่เขียนไว้ในซาเนี่ยทำจริงหรือไม่ มีหลักฐานยืนยันไหม ถ้ายืนยันตามตัวชี้วัด 5 ตัวเมื่อกี้นี้ก็ได้ระดับดี แต่ทีนี้ถ้าหากว่าสถานศึกษาอยากได้ผลประเมินที่สูงกว่าดี ก็แปลว่าตัวเองต้องมีอะไรสูงขึ้น สิ่งที่จะได้ระดับดีมากก็คือมีพัฒนาการ 3 ปีย้อนหลังไหม ต่อเนื่องไหม สูงขึ้นไหม มีหลักฐานแสดงตัวนี้ไหม ถ้ามีก็ได้ดีมาก ถ้าอยากได้ดีเยี่ยมก็สูงกว่าดีมาก ก็คือต้องมีสิ่งที่แตกต่างออกไป เช่นมีความโดดเด่นในเรื่องอะไรบ้าง หรือมีนวัตกรรมอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็จะพอเห็นนะฮะว่าโรงเรียนไหนก็ตามที่มีหลักฐาน อย่างที่เขียนไว้ในซา แล้วมีสิ่งที่เกินจากนั้นอีก และคิดว่าน่าจะได้ระดับดีเยี่ยมก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ทีนี้เตรียมยังไงก็คือส่งซาผ่านต้นสังกัดมาที่สมศ จากนั้นสมศก็จะดำเนินงานขั้นที่1ก็คือประเมินซา ขั้นที่2ตามความสมัครใจของสถานศึกษานะคะก็ประเมินนี้การตรวจเยี่ยมเนี่ยในช่วงปัจจุบันโควิดเนี่ยเราทำไว้2แบบ แบบที่1ก็คือตรวจเยี่ยมระยะสั้นไม่น่าจะเกิน1วัน แต่ก่อนจะไปตรวจเยี่ยมนั้นต้องเตรียมความพร้อมทั้งสองฝ่ายจะต้องดูอะไรบ้างนะฮะเราเรียกตารางนัดหมาย แล้วก็ไปแล้วนัดไปตรวจเยี่ยมตามวันเวลาที่กำหนด ไม่ต้องวันที่เข้าไปในสถานศึกษาเนี่ยไม่ต้องไปแนะนำตัวหรืออะไรทั้งสิ้นไปตรวจเยี่ยมได้เลยแล้วก็ตรวจเสร็จก็ออกมาเลยไม่ต้องมีการสรุปด้วยวาจากลับไปสรุปที่บ้านนะคะแล้วระหว่างที่ตรวจเยี่ยมนั้นต้องรักษาระยะห่างใส่หน้ากากใส่ถุงมือทุกอย่างนะฮะ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ อีกแบบหนึ่งก็คือตรวจเยี่ยมแบบออนไลน์อันนี้ก็มีสองขั้นตอนเล็กๆก็คือว่าที่1ถ้าหากสถานศึกษาอยากให้ตรวจออนไลน์ก็ต้องถามตัวเองพร้อมไหม นะฮะถ้าพร้อมเนี่ยก็ยื่นเรื่องมาได้ทางสมศเนี่ยก็จะได้แจ้งไปว่าคุณจะต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้างเช่นต้องส่งเอกสารตัวจริงต้องส่งหลักฐานอะไรทั้งหลายมาทางอีเมลก็ได้หรือทางช่องทางอื่น ผู้ประเมินก็จะพิจารณาตัวนี้จากนั้นก็วางแผนจะต้องสัมภาษณ์ใครยังไงอันนี้ก็สัมภาษณ์ออนไลน์ ก็เป็น2ระยะนะฮะแล้วก็ผลประเมินไม่ว่าจะเป็นลงพื้นที่จริงหรือว่าออนไลน์เนี่ยก็ มีค่าเท่ากัน ก็คือว่าหลังจากตัดสินแล้วเนี่ยก็จะได้ผลประเมินระดับ5ระดับอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วก็มีอายุความ5ปีหลังจากที่บอร์ดบริหารของสมศพิจารณาแล้วนะฮะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้าโรงเรียนไหนเนี่ยนะคะเขาอยากได้คะแนนดีเยี่ยมหรือดีมาก นั่นหมายความว่า ต้องทำเรื่องมาที่สมศ เพื่อที่จะให้ไป วิจิตจริง
คือหลังประเมินซา
ค่ะ
หลังเขาทราบผลประเมินซา
ค่ะ
เขายุติแค่นี้ก็ได้นะเขาก็จะได้ระดับที่เขาได้รับการประเมินซาแต่ถ้าเขาต้องการจะให้ไปตรวจเยี่ยมเขายื่นคำร้องมา
ค่ะ
แล้วก็นัดแนะกัน
ค่ะ ก็ชัดเจนนะคะอาจารย์ทีนี้คำถามต่อไปคือ บางโรงเรียนเนี่ย เขาครบรอบ5 ปีแล้วล่ะแต่เขาไม่มีชื่อ จากหน่วยงานต้นสังกัด
อือฮึ
ว่าเขาควรจะต้องรับการประเมินนะคะ
อือฮึ
โรงเรียนต้องทำยังไงคะถ้าเขาอยากจะประเมินนะคะ
ค่ะจริงๆมันเรื่องของการเป็นการประเมินภายนอกนะคะ ในระหว่าง1ปี2ปี3ปีเนี่ยเป็นเรื่องการประเมินภายในซึ่งผู้ที่จะมาตรวจนี่คือต้นสังกัด นะเรียกการประเมินคุณภาพภายใน อันนี้เพื่อวัตถุประสงค์คือเพื่อให้โรงเรียนเนี่ยได้เห็นตัวเองครบรอบปีแล้วพัฒนาตัวเองเป็นระยะระยะสมศมารอบ5ปีแปลว่าครบรอบของโรงเรียนที่ถูกประเมินไปแล้ว5ปีสมศจึงจะเข้ามา นี่เวลาเข้ามามันอาจจะเป็นไปได้ว่าในฐานข้อมูลรายชื่อตกหล่น
ค่ะ
นี่คิดว่าถ้าโรงเรียนไหนสนใจและครบ5ปีแล้วอยากจะได้รับการประเมินก็น่าจะติดต่อไปที่ต้นสังกัดนะแล้วเพื่อจะเช็คกันระหว่างฐานข้อมูลของสมศ กับต้นสังกัดว่าตรงกันไหมถ้าตรงกันเนี่ยก็สามารถยื่นเรื่องได้ ให้ต้นสังกัดพิจารณาเพื่อเป็นทางผ่านส่งมาให้สมศ.ซึ่งปกติตอนนี้เนี่ยสมศ.ก็จะมีรายชื่อโรงเรียนนะฮะแล้วถ้าต้นสังกัดเห็นด้วยเนี่ยก็ส่งกลับไปเป็นประกาศเป็นระยะระยะว่าในช่วงนี้ในเดือนนี้จะประเมินโรงเรียนไหนบ้าง แต่ว่าถ้าตกหล่นนะเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเรื่องฐานข้อมูลมากกว่า
ค่ะ
ก็ แจ้งเข้ามาได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนที่คิดว่าตัวเองครบรอบ5 ปีแล้วก็ปฏิบัติตามเหมือนที่อาจารย์พูดไปตะกี้นะคะทีนี้ ถ้ามีการประเมินใน ยุคโควิดที่ว่านี้นะคะอาจารย์ สถานศึกษาเนี่ยก็จะทราบผลการประเมินและข้อเสนอแนะอย่างไรคะ
ก็อย่างที่ประเมิน2ระยะระยะที่1คือประเมินซาในนั้นเนี่ยจะมีผลประเมินนะในรายงานจะมีผลประเมินซาเป็นรายมาตรฐานและมีข้อเสนอแนะเป็นรายมาตรฐานและมีข้อเสนอแนะรวมหรือระดับสถานโรงเรียนด้วยเป็นเอกสารซึ่งมีเราทำเป็นแบบฟอร์มนะฮะมีความยาวประมาณ 2-3 หน้าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านต้องการแค่ประเมินซาจบตรงนี้ผลประเมินได้รับการพิจารณาที่บอร์ดบริหารแล้วทางบอร์ดบริหารก็จะแจ้งกลับไปที่สถานศึกษาที่โรงเรียนก็เป็นว่าจบขั้นตอนนะอันนี้ก็ได้อายุความ5 ปี ก็อย่างที่เรียนถ้าโรงเรียนต้องการให้ไปประเมิน ตรวจเยี่ยมด้วยเนี่ยก็ยังไม่จำเป็นจะต้องถึงบอร์ดบริหาร สมศ.ก็จะดำเนินการต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ยดิฉันคิดว่าไม่น่าจะเกิน2 เดือนมันอาจจะไปช้าตรงการดำเนินงานนะฮะแต่ว่าในเรื่องของการประเมินเนี่ยจะเห็นว่าผู้ประเมินเองก็ทำงานไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการประเมินจริงๆเนี่ยจะไม่ได้ใช้เวลาของทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
แต่ว่ากว่าจะทราบผลเป็นทางการอาจจะใช้เวลาสักนิดนึง
ค่ะ
แต่จริงๆโรงเรียนก็จะทราบอย่างไม่เป็นทางการอยู่แล้วในตอนต้นนะฮะพอจะทราบอยู่บ้าง
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าผู้ประเมินเนี่ยให้ข้อเสนอแนะไปแล้ว สถานศึกษาเนี่ยเขาจะนำข้อเสนอแนะเนี่ย นะคะที่จะเป็นประโยชน์เนี่ย ไปดำเนินการต่อยังไงคะ
จริงๆวัตถุประสงค์การประเมินจะเป็นภายนอกภายในก็ตามนะฮะวัตถุประสงค์คือเอาผลประเมินเนี่ยโดยที่ผู้ประเมินที่มีความรู้ความสามารถเนี่ย ประเมินให้แล้วเนี่ยนำไปปรับปรุงแก้ไขที่โรงเรียนเองนี่คิดว่าเป็นเรื่องของผู้บริหารนะฮะที่ต้องอ่านรายงานประเมินผลและข้อเสนอแนะจากนั้นไปวางแผนแก้ไขปรับปรุง ถ้าผู้บริหารเอาจริงเอาจังทุกปีเนี่ยเราจะเห็นผลประเมินที่สูงขึ้น แล้วก็จะเห็นคุณภาพที่สูงขึ้น ทีนี้ผู้ประเมินของสมศ.เองเนี่ยนอกจากจะประเมินว่าได้ผลประเมินระดับไหนแล้วเนี่ยเขาจะเขียนข้อเสนอแนะ จะเป็นข้อเสนอแนะที่เน้นให้โรงเรียนสามารถปฏิบัติเองได้ ข้อเสนอแนะที่เขาเขียนนั้นจะอยู่ในลักษณะของการที่แก้ไขปรับปรุงวิธีทำงานของแต่ละคน ให้ดีขึ้นนะ เพราะเป็นเรื่องของข้อเสนอแนะที่สามารถปฏิบัติได้จริง ก็ผู้บริหารเนี่ยพอเห็นข้อเสนอแนะตัวนี้ก็น่าจะได้นำมา พิจารณาคุยกันกับคุณครูในโรงเรียน แล้วก็ดำเนินงานก็คือจัดทำแผนพัฒนาตัวเอง ถ้าทำอย่างนี้ได้ตลอดต่อเนื่องเนี่ยดิฉันว่าโรงเรียนก็น่าจะได้รับการพัฒนาที่ดีขึ้น
ค่ะ
เราเรียกว่าเป็นการนำผลประเมินมาเพื่อพัฒนาการบริหารจัดการนะหรือว่าคุณภาพของนักเรียน
ค่ะ เนี่ยเรียนอยากจะเรียนถามอาจารย์อีกคำถามหนึ่งที่ว่าเป็นคำถามที่ โรงเรียนสนใจ ที่อาจารย์บอกว่า มันจะมีประเมิน5ระดับ เช่น มีดีเยี่ยมดีมากนะคะซึ่งอันนี้คือในส่วนที่เหมือนกับโรงเรียนอยากจะให้ประเมินมากกว่าระดับที่สมศวางไว้3ระดับ คือดีปรับปรุงและพอใช้นะคะ ในนั้นมันมีคำว่านวัตกรรมนะคะอาจารย์ อยากจะให้อาจารย์เนี่ยอธิบายถึงคำว่านวัตกรรม นวัตกรรมเนี่ยจะดูทุกมาตรฐานหรือว่าเป็นนวัตกรรมรวมก็ได้ค่ะอาจารย์
ค่ะคือในรอบของโควิดเนี่ยจะเป็นการประเมินรายมาตรฐาน
ค่ะ
ซึ่งมี3มาตรฐานและแต่ละมาตรฐานผลประเมินระดับดีเยี่ยม ในระดับดีเยี่ยมแปลว่าจะต้องมีนวัตกรรมของผู้เรียนของผู้บริหารของครู ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าถ้าสถานศึกษาเนี่ยมีนวัตกรรมใหญ่ซึ่งคลุมทั้ง3มาตรฐานก็สามารถเขียนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนผู้บริหารแล้วก็ครูได้นะฮะซึ่งผลประเมิน มันก็คงจะได้ระดับดีเยี่ยมทั้ง3มาตรฐานแต่ถ้าไปเขียนไว้ในมาตรฐานใดมาตรฐานหนึ่งเขาก็จะพิจารณาเฉพาะมาตรฐานนั้น เน้นคิดว่านวัตกรรมเนี่ยที่เราพิจารณากันเนี่ยตามคำจำกัดความเนี่ยมันมีตั้งแต่ระดับ ต่ำสุดนะฮะที่คุณครูคิดขึ้นได้เองในโรงเรียนไปจนกระทั่งถึงระดับชาติคือประเทศชาติได้คิดนวัตกรรมยิ่งใหญ่ขึ้นมาแต่ที่นี้ที่เรามองนวัตกรรมในความหมายนี้ก็คือนวัตกรรมที่สามารถที่จะทำได้ในโรงเรียนและเป็นประโยชน์กับโรงเรียนเป็นประโยชน์กับนักเรียนตรงนี้เรียนคิดว่าเรามองนวัตกรรมในความหมายนี้
ค่ะ
แต่ถ้าโรงเรียนจะสามารถทำได้ถึงระดับชาติหรือระดับโลกนี่ยิ่งดี
ค่ะ
นะเผื่อจะได้ Nobel Prize
ค่ะ คือหลายโรงเรียนหรือสถานศึกษาบางแห่งเนี่ย ไปมองถึงนวัตกรรมว่า ต้องมีได้รับรางวัลหรือได้รับเข้ารอบการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำเป็นไหมคะอาจารย์
คือการที่จะได้อะไรสักอย่างมันต้องมีหลักฐาน คำถามนั้นนะว่าหลักฐานคืออะไรคืออยู่ๆสถานศึกษาบอกฉันทำอะไรขึ้นมาชิ้นหนึ่งแล้วดีๆเนี่ยมันน่าจะยังเชื่อถือไม่ได้มันต้องให้คนอื่นเขามองนะฮะเพราะฉะนั้นที่เรามองเราก็ไม่ได้มองไกลถึงขนาดจะต้องเป็นระดับไหนคืออย่างน้อยคนนอกที่น่าเชื่อถือเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมและเป็นนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ย้อนกลับไปสู่คุณภาพของโรงเรียนคุณภาพผู้เรียนหรือการบริหารเรียกว่าของคุณครูดิฉันคิดว่าตัวนี้เนี่ยมันก็น่าจะยอมรับในระดับของเรานะฮะแต่ถ้าหากท่านทำได้ในระดับที่สูงขึ้นเป็นที่ยอมรับระดับชาติ
ค่ะ
ระดับโลกได้ดิฉันคิดว่าสุดยอดเลยจริงๆแต่ในเรื่องของประเด็นนี้ดิฉันคิดว่าในรอบของเราตอนนี้เราไม่ได้คาดหวังถึงสูงส่งขนาดนั้นนะฮะเพียงแต่ ท่านเขียนมาให้ชัดเจนกันแล้วกันว่ากลุ่มคนภายนอกคือใครที่เขายอมรับนวัตกรรมตัวนี้ของท่าน ซึ่งเดนคิดว่าถ้าอย่างนี้เราทำได้ทุกโรงเรียนก็สามารถจะทำได้
เพราะฉะนั้น <coughs> คำถามทั้งหลายที่คิดว่า ได้เรียนถามท่านอาจารย์อุทุมพรไปเนี่ย เราได้คำตอบ พอสมควรแล้วค่ะ คือฉันคิดว่าตรงนี้ในส่วนของสถานศึกษา น่าจะเตรียมที่จะรับการประเมินจากสมศ ได้ดีแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ
อย่างไรก็ตามในฐานะที่ ได้มีโอกาสได้มาคุยกับอาจารย์ในฐานะที่เป็นตัวแทน ของโรงเรียนนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง
ค่ะไม่เป็นไร
ที่อาจารย์ได้มาชี้แนะ ได้มาพูดคุยแล้วก็ให้ความกระจ่างกับการเตรียมความพร้อมของสถานศึกษานะคะ
เดี๋ยวเติม
ก็คิดว่าชัดเจนค่ะนะคะ
เน้นขออนุญาตเติมนิดหนึ่งนะคะอยากให้กำลังใจว่าการประเมินคุณภาพจะเป็นภายในหรือภายนอกก็ตามวัตถุประสงค์ก็คือในเชิงบวก
ก็ ค่ะ
คือเรามีคนอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวเราเองมาดูตัวเรา แล้วบอกว่าน่าจะปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นถ้าเราได้ทำตามเนี่ยก็หมายความเราเนี่ยได้ทำงานดีขึ้นเพราะฉะนั้นการประเมินเนี่ยอย่าไปมองในลักษณะติดลบนะคะมองว่ามีคนอื่นมาช่วยบอกเรา
ค่ะ
ให้เราสามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเราเองได้และถ้าหากเรายอมรับอันนี้ทุกระยะหรือทุกครั้งที่มีคนเตือนเราเน้นคิดว่าเราจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วสมศเองก็มองว่าเป็นการประเมินเพื่อในเชิงบวกนะคะเพื่อจะช่วยกันทำการศึกษาของสถานศึกษาหรือของประเทศเนี่ยให้สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่รู้จบนะฮะประเมินนี่มันไม่รู้จบไม่ใช่ว่า5ปีจะจบทีนึงก็ทุกๆรอบ5ปีของท่านเป็นการประเมินผล ในขณะที่ต้นสังกัดของท่านเนี่ยจะช่วยท่านในเรื่องของการประเมินเป็นระยะระยะเช่นทุกสิ้นปีงบประมาณหรือสิ้นปีการศึกษา งั้นถ้าเราสองฝ่ายคือทั้งต้นสังกัดและทั้งสมศมาร่วมมือกัน เน้นคิดว่าทางสถานศึกษาเนี่ยน่าที่จะได้พัฒนาตัวเองสูงขึ้น ซึ่งหมายถึงว่าคุณภาพของนักเรียนของเราของประเทศไทยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็อย่าไปกลัวการประเมินนะคะแล้วก็สมศ ในยุคโควิดเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าจะประเมินอะไรอย่างไร ถ้าสนใจนะลองเข้าไปในเว็บของสมศ ท่านจะเห็นวิธีประเมินที่ชัดและจะมีแบบฟอร์มให้ท่านได้มองนะคะว่าเราเตรียมการไว้ยังไงบ้าง
ค่ะ งั้นก็คิดว่าผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนในประเทศไทยเมื่อฟังอย่างนี้แล้วท่านสบายใจนะคะ ว่าจริงๆแล้วสมศเนี่ยเปรียบเสมือนตาอีกตาหนึ่ง นอกจากต้นงานหน่วยงานต้นสังกัดของเราเนี่ย จะมาบอกเราว่าสิ่งที่เรากำลังจัดการศึกษาให้กับนักเรียนของโรงเรียนเราเนี่ยได้คุณภาพอย่างไรบ้าง ใน ฐานะที่เรียนก็ดูแลโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง ก็ถือว่าสบายใจแล้วค่ะอาจารย์และต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างมากอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำให้รู้สึกว่า เราพร้อมแล้วค่ะที่จะต้องรับการประเมินจากสมศนะคะอาจารย์
ค่ะ
ก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ดีค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ